อ๋อเดินทางขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้นเขา ขึ้นหลังเขาเขานี่ ขึ้นหลังเขาพี่น้อง พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเรา ขึ้นหลังเขาถ้ำหมี พาชมธรรมชาติ เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเบิ่งดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าภูกระโจม ธรรม ชมธรรมชาติบ้านเฮา ภูกระโจมพี่น้อง ย่างป่าย่างป่า มาป่าพาชม ดอกไม้สวยงาม โอ้ดอกไม้งามครับพี่น้อง เดินป่าพาชมดอกไม้สวยงามธรรมชาติ งามบ่พี่น้องงามบ่ ดอกไม้ ดอกไม้สวย บนเขาธรรมชาติ บ้านเฮา ดอกเทียนสวยดอกเทียน พาชมดอกเทียน ดอกเทียนงาม สวยงามสวยงามดอกเทียน ดอกเทียนสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาชมดอกไม้สวย ชมดอกไม้สวยงาม เดินป่าพาชม ธรรมชาติบ้านเฮา โอ้เดินดอกไม้ครับพี่น้องบ้าน ขึ้นมาเนี่ยมีแต่ดอกไม้ดอกเทียน พาชมดอกเทียนสวยงาม <coughs> ดอกเทียนสวยงาม เดินดอกเทียนโอ้เขาตัดใหม่ พาชมดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาชมดอกเทียนสวยงาม ดอกเทียนสวย งามบ่พี่น้องงามบ่ ดอกเทียนสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ขอบคุณสาธุสาธุ เจริญพร